บทที่ 424 ผลึกเทียบเวลา สถานการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไร โดยปกติแล้วผลึกเทียบเวลาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในอาณาจักรเทพทั่วทั้งจักรวาล และไม่ควรหลุดออกจากอาณาจักรเทพเช่นนี้ เขาไม่รู้ว่ามันตกลงมาบนโลกนี้ได้อย่างไร ผลึกเทียบเวลาขนาดใหญ่เช่นนี้ไม่สามารถประเมินค่าได้ กล่าวอีกนัยหนึ่งคือแม้ว่าโลกนี้อาจกลายเป็นอาณาจักรเทพแห่งใหม่ แต่กระบวนการก่อกำเนิดผลึกเทียบเวลาขนาดใหญ่ดังกล่าวอาจใช้เวลาหลายหมื่นปี เวลานานขนาดนั้นทุ่นเวลาในการขยายการปกครองของอาณาจักรเทพไปได้มาก และสำหรับอาณาจักรเทพที่ควบคุมดาวหลายดวงพลังงานที่ได้รับจากดาวย่อมมีบทบาทสำคัญ อาจไร้ประโยชน์ในมือของจักรพรรดิ แต่ถ้าสิ่งนี้ตกอยู่ในมือของถังซาน เขารู้วิธีจัดการกับผลึกเทียบเวลา ในเวลานี้ถังซานตื่นเต้นเล็กน้อยเขากลัวว่าจะมีจักรพรรดิบอกว่าข้าต้องการมันแล้วเสนอราคาสูงเสียดฟ้า ถ้าไม่ใช่เพราะกังวลว่าจะถูกจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ค้นพบ ในตอนนี้เขาก็อยากจะมอบโชคให้กับตัวเอง โชคดีที่คู่แข่งที่เขากังวลไม่ปรากฏตัวขึ้นมาจริงๆ ผู้ประมูลทั้งหมดอยู่ในความเงียบ ไม่มีใครอยากซื้อขยะราคา 5,000 เหรียญธาตุ ถ้าไม่มีท่านใดประมูลเราคงทำได้แค่เก็บสมบัติชุดนี้ไป ทันทีที่อสูรจิ้งจอกน้ำเงินสาวพิธีกรกำลังจะจบการประมูล ก็มีผู้เสนอราคาปรากฏขึ้น หมายเลข 336 เสนอราคา 5,000 เหรียญธาตุ พิธีกรกล่าวด้วยความประหลาดใจด้วยน้ำเสียงเชื่องช้า ใช่ถังซานประมูลอีกครั้ง ผลึกเทียบเวลาเป็นสิ่งที่เขาต้องการ ถึงแม้ว่าต้องทุ่มหมดหน้าตักก็ตาม สิ่งนี้ไม่มีประโยชน์ในมือของจักรพรรดิ แต่ถ้ามันอยู่ในมือของเขาหลังจากเขาปรับปรุงมัน มันจะเป็นเครื่องมือศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริง ถังซานคาดไม่ถึงว่าจะมีสมบัติล้ำค่าเช่นนี้บนโลกนี้ มันน่าตื่นเต้นมาก การเก็บเกี่ยวที่แท้จริงของวันนี้มาถึงแล้ว เพียงเท่านี้ถังซานก็พอใจกับการประมูลครั้งใหญ่ จริงๆแล้วเรียกได้ว่าเกินความคาดหมายเลยทีเดียว ถังซานคาดไม่ถึงว่าจะมีสมบัติล้ำค่าเช่นนี้บนโลกนี้ มันน่าตื่นเต้นมาก การเก็บเกี่ยวที่แท้จริงของวันนี้มาถึงแล้ว เพียงเท่านี้ถังซานก็พอใจกับการประมูลครั้งใหญ่ จริงๆแล้วเรียกได้ว่าเกินความคาดหมายเลยทีเดียว การชนะประมูลผลึกเทียบเวลาทำให้เขาพอใจมาก ถึงแม้จะไม่ได้ดูการประมูลสมบัติสองชุดสุดท้ายก็ตาม หลังจากประกาศราคาด้วยความยากลำบาก3ครั้ง ค้อนก็ทุบลงมาถังซานชนะประมูลหินหน่วงเวลาโดยไม่มีคู่แข่งใดๆ ถังซานโล่งใจอย่างมากใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความพึงพอใจ เขาแทบรอไม่ไหวที่จะนำผลึกเทียบเวลามาไว้ในมือเพื่อความสบายใจ หลังจากที่หินหน่วงเวลาถูกประมูลและถูกนำออกไป ในที่สุดอสูรจิ้งจอกสาวพิธีกรก็โล่งใจและออกจากสภาวะเฉื่อยชาก่อนหน้านี้ มีคนซื้อสิ่งนี้จริงๆสินะ เป็นคนลึกลับหมายเลข336รวมๆแล้วนี่ก็เกือบ 10,000 เหรียญธาตุแล้วที่ประมูลออกมา พิธีกรอดไม่ได้ที่จะมองไปในทิศทางของถังซาน ถังซานเองก็ไม่ต้องการเป็นจุดสนใจ แต่เมื่อเผชิญกับสมบัติล้ำค่าที่ไม่มีคู่แข่ง เขาก็ไม่สนใจเรื่องนี้อีกต่อไป ถังซานหยิบผู้สื่อสารอีกอันหนึ่งออกมาใส่ที่หู ส่งพลังสายเลือดและเปิดผู้สื่อสาร พี่ซูข้าสงสัยว่าจะได้รับเหรียญจากการประมูลรูปแบบสายเลือดเมื่อวานนี้ของปรมาจารย์ไหมครับ พอดีปรมาจารย์ซื้อของบางอย่างในการประมูลและต้องจ่ายคืน ผู้สื่อสารนี้มาจากร้านกวางวิญญาณสำหรับถังซานการประมูลสิ้นสุดลงแล้ว แต่เมื่อเขาจากไปเขาต้องจ่ายค่าสมบัติที่ประมูลทั้งหมดก่อนเขาจึงสามารถจากไปได้ ไม่มีปัญหาเราเตรียมไว้แล้วปรมาจารย์ต้องการเมื่อไหร่ละข้าจะให้ผู้อาวุโสไปรอเจ้าที่โซนรับรองของสนามกีฬา ถังซานกล่าว ข้าจะจัดการในนามของปรมาจารย์ทันที หลังจากวันประมูลสมบัติพิสดารสิ้นสุดลง ข้าต้องรบกวนพี่ซูด้วย ปรมาจารย์พอใจกับการประมูลครั้งนี้มาก น่าเสียดายที่รูปแบบสายเลือดจระเข้มิติเวลาผลิตยากเกินไป ปรมาจารย์บอกว่าครั้งนี้เขาโชคดีมากที่ทำสำเร็จ ครั้งต่อไปถ้าท่านมีแก่นแท้พลังสายเลือดดีๆท่านสามารถส่งให้ปรมาจารย์ลองทำดูได้ เรื่องนั้นแน่นอนอยู่แล้วขอบคุณปรมาจารย์แทนข้าด้วย ฮ่าฮ่าคราวนี้ร้านเทียนตรงที่ชนะประมูลรูปแบบสายเลือดคงได้เปิดหูเปิดตาจริงๆช่วงนี้พวกเขาคงขาดสภาพคล่องไปสักพัก ต่อไปหากเรามีแก่นแท้พลังสายเลือดเราจะส่งให้ปรมาจารย์แน่นอน เนื่องจากรูปแบบสายเลือดถูกนำออกประมูลเป็นชุดสุดท้าย ค่าธรรมเนียมการจัดการจะถูกหักจากมูลค่าของรูปแบบวงเวทนะ รูปแบบสายเลือดจระเข้มิติเวลาทำให้การประมูลครั้งนี้น่าสนใจอย่างมาก แม้ว่าการประมูลครั้งใหญ่จะยังไม่สิ้นสุด แต่ร้านกวางวิญญาณได้รับคำสั่งซื้อและคำถามมากมาย และในช่วงเวลาหนึ่งซูซื่อหลานจึงฉวยโอกาสนี้นำเสนอรูปแบบวงเวทอื่นๆ และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น รูปแบบที่ถังซานมอบให้ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีเพียงรูปแบบสายเลือดจระเข้มิติเวลาเท่านั้น แต่ยังมีรูปแบบอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งรูปแบบอื่นๆก็ค่อนข้างดีเช่นกัน ด้วยราคาที่สูงมากของรูปแบบสายเลือดจระเข้มิติเวลา มูลค่าของรูปแบบอื่นเหล่านี้จึงพลอยเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย และเพียงพอที่ร้านกวางวิญญาณจะทำกำไรเป็นจำนวนมาก ในกรณีนี้แสดงให้เห็นว่าร้านกวางวิญญาณเชื่อมั่นในปรมาจารย์แห่งวงเวทถึงขีดสุดแล้ว ขณะที่ถังซานกำลังคุยกับซูซื่อหลาน สมบัติพิสดารสองชุดสุดท้ายก็ถูกส่งไปยังโต๊ะประมูลแล้ว มันเป็นโครงกระดูกขนาดใหญ่พิจารณาจากรูปร่างและขนาดดูเหมือนจะเป็นมังกรแต่ไม่มีปีก การประมูลสมบัติพิสดารชุดที่สองนับจากสุดท้ายของวันนี้คือโครงกระดูกในตำนานของเผ่ามังกรสมุทร เมื่อพิจารณาจากขนาดของกระดูกนี้แล้ว เผ่ามังกรสมุทรน่าจะเป็นเจ้าแห่งมหาสมุทรอย่างแท้จริง และนี่เป็นโครงกระดูกของราชามังกรสมุทร หากไม่นับเทพสมุทรผู้ที่ปรากฏตัวในเมืองจื่อเฉิงก่อนหน้านี้ เผ่ามังกรสมุทรควรจะแข็งแกร่งที่สุดในมหาสมุทรสีครามไร้ขอบเขต ว่ากันว่าไขกระดูกที่บรรจุอยู่ในโครงกระดูกของเผ่ามังกรสมุทรเป็นยาบำรุงชั้นดี และมีผลในการขัดเกลาสายเลือดใดๆ โดยเฉพาะสายเลือดธาตุน้ำจะช่วยบำรุงได้ดีมาก ซึ่งได้รับการตรวจสอบจากหลายๆท่านแล้ว อีกอย่างกระดูกยังเป็นสมบัติล้ำค่า และสามารถใช้ทำอาวุธได้ ราคาเริ่มต้นที่ 5,000 เหรียญธาตุ 5,500 เหรียญธาตุ ราคาเพิ่มขึ้นทันที เมื่อเปรียบเทียบกับหินหน่วงเวลาก่อนหน้านี้ มูลค่าโครงกระดูกราชามังกรสมุทรนี้คำนวณได้ง่ายกว่ามาก กระดูกที่แข็งแกร่งสามารถใช้ทำอาวุธ และใช้ไขกระดูกเป็นยาบำรุงล้ำค่า นี่เป็นการดำรงอยู่สูงสุดในบรรดาสมบัติพิสดารและใช้งานง่ายมาก หากอยู่ในมือของช่างฝีมือที่ดีคุณค่าของมันย่อมเปล่งประกายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าไขกระดูกมีผลในการขัดเกลาสายเลือดใดๆได้จริงพี่ใหญ่ก็สามารถใช้ได้หากเป็นเช่นนั้นถังซานก็สนใจสิ่งนี้เช่นกัน เพราะมันจะเพิ่มพลังสายเลือดของพี่ใหญ่อย่างแน่นอน แต่น่าเสียดายเพียงอย่างเดียวคือ พี่ใหญ่มีคุณสมบัติธาตุน้ำแข็ง และการส่งเสริมของธาตุน้ำค่อนข้างจำกัด เมื่อราคาประมูลเกิน 10,000 เหรียญธาตุถังซานได้ล้มเลิกความคิดที่จะประมูลไปแล้ว เมื่อเทียบสัดส่วนราคาต่อประสิทธิภาพมันน้อยเกินไป เก็บเหรียญไว้ไปซื้ออย่างอื่นดีกว่า สำหรับโครงกระดูกมังกรสมุทรที่จะเอาไปทำอาวุธ ถังซานไม่ได้สนใจเลยแม้ว่าสิ่งนี้จะมีความแข็งแกร่ง แต่ก็ไม่แข็งแกร่งเท่าโลหะผสมชั้นยอดที่เขาทำขึ้นเอง และคราวนี้เขามีแร่เหล็กนิลขนาดใหญ่เขาก็พอใจแล้ว ในท้ายที่สุดโครงกระดูกราชามังกรสมุทรนี้ถูกขายในราคาสูงถึง 16,000 เหรียญธาตุ ต่อไปเป็นสมบัติชุดสุดท้ายของวันประมูลสมบัติพิสดารในวันนี้ สมบัติชุดสุดท้ายใช้เวลานานเนื่องจากโครงกระดูกมังกรสมุทรต้องใช้กำลังมากในการขนย้าย เพราะมันถูกหย่อนลงมาจากท้องฟ้า หลังจากได้รับการอนุมัติเป็นพิเศษจากราชสำนักบรรพชน มันก็ถูกขนย้ายมาโดยเผ่าอสูรบินได้ และในที่สุดก็ถูกยกออกไปโดยเผ่าอสูรบินได้อีกครั้ง ถังซานได้ลุกขึ้นจากถ้ำประมูลของเขาแล้วในตอนนี้ ตราบใดที่สมบัติชุดสุดท้ายไม่ทำให้เขาสนใจ เขาก็พร้อมที่จะจากไปและรีบกลับไปที่เมืองจื่อเฉิงตลอดเวลา รถเข็นขนาดใหญ่ถูกผลักขึ้นมาช้าๆเมื่อรถเข็นถูกผลักเข้าไปในลาน แม้แต่อยู่บนภูเขายังรู้สึกได้ชัดว่าอุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็ว คุณสมบัติธาตุน้ำแข็งงั้นหรือ 425 บัลลังก์น้ำแข็งศักดิ์สิทธิ์ ถังซานชะงักครู่หนึ่ง เขาที่ลุกขึ้นยืนแล้วต้องนั่งลงอีกครั้ง เขามาที่ราชสำนักคราวนี้ได้พบสมบัติล้ำค่าที่เหมาะสมสำหรับพวกพ้องคนอื่นๆยกเว้นพี่ใหญ่วู่ปิงจิง และสมบัติพิสดารชุดสุดท้ายที่อยู่ตรงหน้ากลับกลายเป็นว่ามีคุณสมบัติธาตุน้ำแข็ง เป็นไปได้ไหมที่มันจะเหมาะกับพี่ใหญ่ เมื่อรถเข็นถูกเข็นไปตรงกลางลานประมูล รถเข็นคันนี้มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า 10 เมตร และผ้าสีแดงที่คลุมไว้นั้นนูนขึ้นมาสูงพอสมควร แสดงว่าของที่อยู่ด้านล่างไม่น่าจะเล็ก สมบัติชุดสุดท้ายของวันนี้มาจากรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ของอดีตจักรพรรดิวิญญาณน้ำแข็ง เมื่อจักรพรรดิวิญญาณน้ำแข็งสิ้นพระชนม์ด้วยการนิพพาน เขาได้ทิ้งสมบัตินี้ไว้เป็นที่ระลึก นี่คือหนึ่งในนั้นและมันมีเพียงชิ้นเดียวมันคือบัลลังก์น้ำแข็งของจักรพรรดิวิญญาณน้ำแข็ง เนื่องจากการล่มสลายของจักรพรรดิวิญญาณน้ำแข็ง เผ่านารีน้ำแข็งได้ถูกลดอำนาจลงและจำนวนสมาชิกก็ลดลงเช่นกัน เพื่อความอยู่รอดของเผ่าสมบัติชิ้นนี้จึงถูกนำออกมาประมูล และหวังว่าเหรียญที่ได้รับจากมันจะสามารถฟื้นฟูเผ่านารีน้ำแข็งได้ ขณะกล่าวพิธีกรได้ยกผ้าสีแดงขึ้น ทันใดนั้นคลื่นความเย็นที่พุ่งเข้ามาปะทะใบหน้าทำให้ผู้ประมูลทุกคนรู้สึกหนาวสั่น มันหนาวมากจริงๆและอุณหภูมิของสนามกีฬาทั้งหมดก็ลดต่ำกว่าศูนย์ในทันที บัลลังก์น้ำแข็งไม่ใช่แค่ที่นั่งขนาดใหญ่ธรรมดาธรรมดาด้านล่างของมันเป็นแท่นทรงกลมขนาดใหญ่ ตรงกลางแท่นมีที่นั่งขนาดใหญ่เปล่งประกายสีฟ้าเย็นยะเยือก ด้านหลังเบาะนั่งมีผนังน้ำแข็งถูกแกะสลักเป็นหอกน้ำแข็งเพรียวบาง108 อัน ความหนาวเย็นเกินบรรยายทำให้ทุกคนที่อยู่ในที่นั้นสั่นสะท้านไปตามๆกัน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าบัลลังก์น้ำแข็งนี้ต้องมาจากพระราชวังของอดีตจักรพรรดิวิญญาณน้ำแข็งซึ่งเป็นสมบัติตกทอดของเผ่านารีน้ำแข็ง เผ่านารีน้ำแข็งเป็นสายย่อยหนึ่งของเผ่าวิญญาณน้ำแข็ง ตามตำนานนารีน้ำแข็งตนแรกปรากฏตัวในทุ่งหิมะซึ่งเกิดจากน้ำแข็ง การเปลี่ยนกายธาตุน้ำแข็งของวู่ปิงจิงมาจากเผ่านี้ เผ่านารีน้ำแข็งไม่ใช่ว่าไม่มีผู้ชาย แต่เนื่องจากเป็นเผ่าย่อยดังนั้นจึงได้รับการตั้งชื่อตามบรรพชน ปัญหาใหญ่ที่สุดของเผ่านี้คือการให้กำเนิดลูกหลาน ซึ่งใช้เวลานานนี่คือเหตุผลที่การอยู่รอดยังคงเป็นเรื่องยากในขณะนี้ หลังจากการสิ้นพระชนม์ของจักรพรรดิวิญญาณน้ำแข็ง ครั้งหนึ่งเผ่านารีน้ำแข็งเคยปะทะกับเผ่าในมหาสมุทรที่มีพลังไฟที่ริมมหาสมุทร ทำให้สมาชิกในเผ่าจำนวนมากได้รับบาดเจ็บและพวกมันไม่สามารถฟื้นตัวได้ จะเห็นได้ว่าแม้แต่บัลลังก์น้ำแข็งก็ยังเอาออกมาประมูลได้ เผ่านารีน้ำแข็งในปัจจุบันได้เข้าสู่วิกฤตที่จะล่มสลายแล้ว เช่นเดียวกับเผ่าอสูรจิ้งจอกแดง ที่นำกระดูกวิญญาณหางจิ้งจอกซึ่งเป็นสมบัติตกทอดออกมาก่อนหน้านี้ ทั้งหมดนี้น่าสนใจจริงๆ บัลลังก์น้ำแข็งที่อยู่ตรงหน้าสมกับชื่อของมันจริงๆ และการที่มันเป็นสมบัติปิดท้ายของวันนี้ได้ คุณค่าของสิ่งนี้หากพิจารณาในแง่ความแข็งแกร่งของพลังสายเลือดธาตุน้ำแข็ง มันต้องอยู่ในระดับสมบัติศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอน ราคาเริ่มต้นที่ 10,000 เหรียญธาตุ การเสนอราคาแต่ละครั้งต้องเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า 1,000 เหรียญธาตุ การประมูลสมบัติชุดนี้เกิดจากคำขอของเผ่านารีน้ำแข็งและผู้อาวุโสคนปัจจุบันของเผ่านารีน้ำแข็งมาร่วมดูการประมูลด้วยตนเอง เชิญผู้อาวุโส ขณะกล่าวอสูรจิ้งจอกน้ำเงินสาวพิธีกรรีบถอยไปทางด้านข้าง ร่างกายของนางยังคงสั่นเล็กน้อย เมื่ออยู่ใกล้กับบัลลังก์น้ำแข็งมากเกินไป มันหนาวเกินไปจริงๆ ทันใดนั้นปรากฏออร่าสีฟ้าน้ำแข็งหมุนวนตรงฐานของบัลลังก์น้ำแข็ง และกลายเป็นผู้หญิงที่ดูแปลกมาก รูปร่างของนางดูเกือบเหมือนกับมนุษย์ ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือสีผิวและผมของนางเป็นสีฟ้าน้ำแข็ง นางมีผิวขาวราวหิมะแต่ใสดุจคริสตัล สูงประมาณ 1.8 เมตร และรูปร่างเพรียวบาง นางสวมชุดเดรสยาวสีขาวมีนัยน์ตาสีฟ้าใสเมื่อมองดูก็สัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกไปถึงขั้วหัวใจ ในดวงตาของนางเปล่งประกายประหลาด เมื่อจ้องมองไปยังบัลลังก์น้ำแข็งข้างๆนางดวงตาของนางเต็มไปด้วยความไม่ยินยอมและความเศร้าโศก ริมฝีปากของนางขบกันแน่นและไม่ได้พูดอะไรเมื่อปรากฏตัวในครั้งแรก เป็นไปได้ว่าผู้อาวุโสของเผ่านารีน้ำแข็งต้องผ่านความยากลำบากมามากเพื่อนำบัลลังก์น้ำแข็งนี้ออกประมูล อย่างไรก็ตามมันช่วยไม่ได้หากไม่ทำเช่นนี้เผ่านารีน้ำแข็งก็คงอยู่ไม่ไกลจากการล่มสลาย ถังซานมองจากระยะไกลผ่านการสังเกตและการรับรู้ด้วยพลังจิตวิญญาณ เขาสามารถสัมผัสได้ว่าผู้อาวุโสของเผ่านี้ไม่ใช่แม้แต่ราชาวิญญาณระดับ 11 มันน่าจะอยู่ในระดับของราชาวิญญาณระดับ 10 เท่านั้น อย่างที่รู้เผ่านี้เคยมีจักรพรรดิวิญญาณแต่ถังซานรู้ว่าวิญญาณน้ำแข็งเป็นเพียงสายเลือดอันดับ 3 อย่างดีที่สุดก็คือจุดสูงสุดของสายเลือดอันดับ 3 และไม่สามารถเข้าถึงอันดับ 2 ได้ ถังซานไม่รู้ว่าจักรพรรดิวิญญาณน้ำแข็งปรากฏขึ้นได้อย่างไรก่อนหน้านี้ ความลับของเผ่านารีน้ำแข็งนั้นยังไม่เป็นที่รู้จัก แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสถานการณ์ปัจจุบันของเผ่านารีน้ำแข็งค่อนข้างเลวร้าย บัลลังก์น้ำแข็งเริ่มต้นที่10,000เหรียญธาตุ สิ่งนี้ดีมากอย่างไม่ต้องสงสัยและต้องส่งเสริมพี่ใหญ่ได้มากกว่าสิ่งอื่นแน่นอน แต่เขาสามารถประมูลสิ่งนี้ได้จริงหรือ บัลลังก์ของจักรพรรดิวิญญาณคงไม่ใช่แค่บัลลังก์ธรรมดา มูลค่าที่แท้จริงในการประมูลต้องมหาศาล ถังซานหรี่ตาลงเล็กน้อยในเวลานี้เขาไม่สนใจอะไรมากขอแค่ได้บัลลังก์น้ำแข็งมาก็พอ แต่เขาอาจจะไม่สามารถซื้อมันได้ เพราะตอนนี้พวกเขาเหลือเหรียญธาตุหมื่นกว่าเหรียญเท่านั้น เหรียญเพียงเล็กน้อยนี้จะซื้อบัลลังก์น้ำแข็งได้อย่างไร ถังซานสูดหายใจเข้าลึกๆและมีออร่ากระพริบในดวงตาของเขา เขาหยิบบางอย่างออกมาจากแหวนเก็บของ จากนั้นเขาก็รวมพลังจิตวิญญาณและส่งเสียงไปยังผู้อาวุโสของเผ่านารีน้ำแข็งหญิงในลานประมูล ผู้อาวุโสโปรดอย่าประมูลบัลลังก์ข้าจะช่วยคนของท่านให้ฟื้นคืนสภาพ และมีวิธีในการแก้ปัญหาการขยายเผ่าพันธุ์ของท่าน การถ่ายทอดเสียงที่เรียบง่ายผ่านพลังจิตวิญญาณของถังซาน ผู้อาวุโสของเผ่านารีน้ำแข็งย่อมสามารถได้ยินอย่างชัดเจน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการถ่ายทอดเสียงดังกล่าวจะถูกค้นพบโดยขุมพลังที่ทรงพลัง อย่างไรก็ตามไม่มีกฎข้อไหนห้ามถ่ายทอดเสียง แต่ถังซานรู้สึกได้ว่ามีจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์อย่างน้อย10สายรับรู้ถึงเขาในทันที เขายืนขึ้นและชูสิ่งของบางอย่างในมือ ทันใดนั้นก็มีออร่าเปล่งประกายออกมาจากสิ่งที่อยู่ในมือของเขาและจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ที่รับรู้ถึงเขาก็จางหายไปราวกับถูกไฟช็อต จิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของผู้อาวุโสเผ่านารีน้ำแข็งก็รวมอยู่ในนั้นด้วย แต่เมื่อจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของผู้อาวุโสเผ่านารีน้ำแข็งสัมผัสได้ถึงสิ่งของที่อยู่ในมือของถังซานในชั่วขณะนั้น ดวงตาที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าของนางก็หรี่ลง และจ้องไปทางถังซานก่อนจะพยักหน้า3ครั้ง ไม่ขาย ขณะที่นางกล่าวออร่าสีฟ้าเย็นเยือกก็วูบวาบในมือของนาง และบัลลังก์น้ำแข็งที่อยู่ข้างๆนางก็กลายเป็นละอองน้ำแข็งสีฟ้าเย็นเยือกทันที และละลายเข้าไปในร่างของนางก่อนจะหายไป กระบวนการนี้ทำให้บนผิวของนางมีเส้นออร่าสีน้ำเงินน้ำแข็งที่งดงามปรากฏขึ้น และออร่าของนางก็แข็งแกร่งขึ้นจนถึงระดับของราชาวิญญาณระดับ11นางพยักหน้าไปทางถังซานแล้วนางก็ได้ยินเสียงของถังซานตอบกลับมาในหูอีกครั้ง ในเวลาต่อมาผู้อาวุโสของเผ่านารีน้ำแข็งก็ลอยออกไปจากลานประมูลแล้ว อสูรจิ้งจอกน้ำเงินสาวพิธีกรชะงักไปครู่หนึ่ง และคงมีเพียงขุมพลังระดับเทพเท่านั้นที่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ แต่ถึงอย่างไรหากไม่อยากขายก็บังคับไม่ได้ ชั่วขณะหนึ่งบนยอดเขาทั้งสามลูกก็มีเสียงเล็กน้อย ถังซานไม่รอช้าเขารีบส่งเสียงไปยังจางห้าวซวน โดยบอกว่าเขาจะออกไปก่อนและนำสิ่งที่เขาประมูลได้ออกไปด้วย เขาจะจากไปช่วงหนึ่งอาจแค่ 2-3 วันหรือถ้านานหน่อยอาจเป็น5 วัน และหลังจากกลับมาที่ราชสำนักบรรพชนอีกครั้งเขาจะไปสมทบทีหลัง หลังจากอธิบายเรื่องนี้แล้วถังซานก็ลุกขึ้นและเดินจากไปอย่างรวดเร็ว เขาจะไม่เข้าร่วมการประมูลสมบัติศักดิ์สิทธิ์ ทุกวันนี้สถานการณ์หลายอย่างอยู่นอกเหนือแผนของเขาไปมากแล้ว วันประมูลสมบัติพิสดารสิ้นสุดลง โดยไม่มีการประมูลบัลลังก์น้ำแข็งซึ่งเป็นสมบัติชุดสุดท้าย ทำให้ผู้ประมูลจำนวนมากไม่พอใจอย่างยิ่ง แต่นั่นเป็นการตัดสินใจของผู้นำเผ่า และสถานการณ์เช่นนี้ได้รับอนุญาตจากการประมูลครั้งใหญ่ให้ทำได้เช่นกัน นั่นคือก่อนที่ค้อนประมูลจะทุบเป็นครั้งสุดท้าย ผู้ที่ส่งสมบัติเข้าประมูลมีสิทธิ์ถอนสมบัติออกจากการประมูลได้ แต่ต้องจ่ายค่าปรับให้กับการประมูล ซึ่งค่าปรับก็อยู่ประมาณ1 ใน 10ของราคาเริ่มต้น กล่าวอีกนัยหนึ่งคือผู้อาวุโสของเผ่านารีน้ำแข็งต้องจ่ายค่าปรับ 1,000 เหรียญธาตุ